สวัสดีค่ะ สวัสด
อ้วนจะพูดลาว
ีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นปีแรกที่บ้านรำไทยชารีมาของเราได้มาจัดแสดงผลงานให้เด็กๆเล็กๆนะคะ ให้น้องๆได้มีโอกาส
ขึ้นป.3
ใช้ความสามารถหรือความชอบที่เขาได้เรียนมานะคะ
อ้วนแล้วอ่ะ
เพื่อ แสดงบนเวทีจริงๆ ได้ประสบการณ์ ได้แก้ไขปัญหา ความกล้าแสดงออก และก็ที่สำคัญเลยได้ความสุขค่ะ เด็กๆบ้านเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้องเล็กๆ3-4 ขวบ จนไปถึงพี่โตสุดตอนนี้ก็ป.5 ป.6 นะคะ บ้านเรานะคะ การเรียนการสอนก็จะเป็นระบบครอบครัวเนาะ เป็นพี่ช่วยน้อง เพื่อนช่วยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ในวันนี้นะคะ การแสดงแต่ละชุด เด็กๆก็อาจจะมีเวลาซ้อมไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งได้เตรียมงานกันมาสักพักหนึ่งเองนะคะ แล้วก็มีงานอื่นๆเข้ามาด้วย แต่ว่าวันนี้ทุกคนหวายเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเขาเต็มที่ที่สุดแล้ว เด็กๆบ้านเราไม่ได้รำสวยที่สุด ไม่ได้รำเก่งที่สุด ไม่ได้เต้นเก่งที่สุดเลย แต่เชื่อว่าเด็กๆเขาตั้งใจเต็มที่ที่สุด และเขาก็มีความสุข ที่เขาได้แสดงออกในรูปแบบของเขานะคะ ขอเสียงตบมืออีกครั้งให้เด็กๆในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ งานวันนี้นะคะจะสำเร็จไม่ได้นะคะ ถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักนะคะ อันดับแรกเลยกราบขอบพระคุณผู้ปกครองทุกๆท่านเด็กๆขอบคุณค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายผู้ปกครองทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนบ้านรำไทยชารีมาสนับสนุนหวายสนับสนุนพี่วีน และก็ให้เด็กๆได้มาทำในสิ่งที่ตนเองชอบ สิ่งที่ตนเองรัก ตลอดมาไม่ว่ามีกิจกรรมใดๆก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมาโดยตลอดค่ะ อันดับ2ก็คือขอบคุณทางห้างบิ๊กซีนะคะ วันนี้เรามาขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่นะคะ ให้เด็กๆได้แสดงออกความสามารถการลูกหลานชาวนาทวีทั้งหมดเลยนะคะ ได้ขึ้นเวทีกัน แล้วก็ฉากสวยๆข้างหลังนะคะ จากร้านสวิตแมรี่นะคะ เขามาจัดให้เมื่อเช้า ทุกคนก็ช่วยให้เด็กๆได้มีสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ได้มีโอกาสแสดงในวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ขอบคุณยายตุ๊ ขอบคุณค่ะยายตุ๊ คุณยายพี่หวายขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าตุ้มค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือทุกๆอย่างให้กำลังใจทุกอย่างเลย สุดท้ายแล้วขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดัน เป็นความสุขทุกๆอย่าง ถึงจะดื้อบ้างซนบ้างเราจะดุกันบ้างจะรักกันบ้าง แต่ว่าเด็กๆทุกคนหวายเชื่อว่าเขามีความสุขมากๆแล้วในวันนี้ แล้วก็จะเป็นความทรงจำที่ดี วันนี้เด็กๆทุกคนถ้าให้คะแนนเต็ม10ไม่มีใครได้10เลยค่ะ แต่ทุกคนได้1เพราะเขาเริ่มได้แล้ว ถ้าเขาเริ่มได้ ขั้นต่อไป 2 3 4 เขาก็จะทำได้ ก็ขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วถ่ายรูปรวมได้เลยนะคะ